สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอยู่ในช่อง เออ นางฟ้านะคะเกมเมอร์ ไม่รู้นะคะ ก็ ที่หัวเขียวกันนะคะผมเบาเสียงโทรศัพท์ก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนสีก่อน เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน วันนี้ต้องไปขายของที่ตลาดด้วยด้วย ลำบากชิบหายเลย ต้องเลี้ยงแม่ด้วยอ่ะโห พ่อแม่ก็ยากแสนลำบากจริงๆ รถคันเนี้ยพี่ชายฉันซื้อมาให้ เหนื่อยมากพี่ชายฉัน อยากเรียนจังเลยนะ แต่ก็ ไม่มีวันค่ะ พี่คะขับรถดีๆหน่อยนะคะ อีเด็กโง่ แค่บอกเองนะคะพี่ อุ้ยใครอย่ามาใกล้รถพี่นะ แล้วบ้านหลังเนี้ยพ่อแม่ก็ซื้อ ซื้อเอง ลำบากจริงๆเลย คราวนี้ตลาดเปิดสักที เอ้าเฮ้ยสวัสดีเพื่อน เอ้าเฮ้ยมึงสวัสดี เอ้าเฮ้ยมึงมีสองหลังได้ไงอ่ะกูไม่รู้มึง มาขายไส้กรอกดีกว่าไม่มีคนมาซื้อเลย ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอร่อยอร่อยหนูทำเองเลยนะคะ ไส้กรอกค่ะไส้กรอกอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะหนูทำเองค่ะ เอ๊ะเมื่อ เมื่อวานที่เขาอะตลาดนัดเปิดใหม่ จริงเหรอครับ จริงดิ เฮ้ยตลาดนัดดี เอ้ยจอดรถเอ้ยรถใครวะ แม่งสีเหมือนเราเลยว่ะ ไปดีกว่า เอ้ยมึง มึงจะทำอะไรกินดีวะมึง กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยนี่ควาย ครับ เออลืมเอาเงินมาจากบ้าน เอ๊ะวันนี้จะซื้ออะไร กินฮอทดอกไหมครับ อืม ไม่กินครับ กินอันนี้ไหมครับ ข้าวโพดไหมครับ เนี่ยปิ้งย่างอร่อยแห้งเลยนะครับ ผมทำเองทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่กินนะครับ กินหมึกย่างไหมครับ ไม่กินครับ อืม แวะไปดูร้านอื่นดีกว่า อันนี้ร้านอะไรเนี่ย กินมาม่าไหมคะ ไม่กินครับ อุ้ยอยากกินอันนี้จัง ขอกินก่อน อู้ยอร่อย อร่อย อร่อย อยากกินใส่ไหมวะ อืม ซื้อกิน อันนี้อะไรอ่ะ ไหน ขอซื้อหน่อยกินหน่อยดิ โอ้โห อันนี้ร้าน อะไรเหรอเนี่ย ซื้อหน่อยสิ โอ้โห อร่อย ซื้อน้ำแข็งใสไหมคะ ไม่ซื้อ ไปดีกว่า เหลือร้านสุดท้ายละ โอ้ มีร้านลูกโป่งด้วย ขอซื้อลูกโป่งหน่อยครับ แม่งเสียเงินไปตั้งหลายบาท เอาผู้อัว งั้นกูขอซื้ออันนี้แล้วกัน พี่คะ มาเร็วค่ะ มาซื้ออันนี้ไส้กรอกหนูทำเองเลยนะคะ พี่ขอซื้อ หมดแล้วนะคะพี่ ยิ่งเนาะเงิน พันพันละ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 เลย ไป